Maithai จะไปเอาโทรศัพท์ ถึงไหม เอาถึงไหม อึบ อึบ โอ้ยหนึ่ง สอง สาม ถึงไหมโอ้ยกิ้งแล้ว อุ้ยถึงแล้ว เก่งจังเลย เก่งจังเลย ไปอีกนิดนึงนะ ขออีกนิดนึงนะ อ่า อีกนิดนึงนะ
นุ่นนุ่นนุ่น
หนึ่ง สอง อึบ อึบ เก่งมากเลยอีกนิดเดียวลูก
อืมแน่
เหนื่อยเหรอคะ อ่า อึบ โอ้โห อึบ เอ้ย ถึงแล้ว เก่งจังเลย อ่ะ หยิบมา หยิบมาให้แม่ หยิบมาให้แม่ อึบ อ่า หยิบเลย
นั่น นั่นลื่นเลย
ถึงแล้ว หยิบให้ยายไหม ให้ใคร โทรศัพท์แม่เหรอ
นั่นนั่น
ของแม่ป่ะคะ ของแม่ป่ะคะ
ใช้อย่างเงี้ยใช้ไอ้แขนโหนตรงเนี้ย
ของแม่หรือเปล่าคะ
ขาลื่นปื๊ดเลย
โอ้ เก่งมากเลย
ถ่ายรูปให้หนูหน่อยถ่ายรูปให้หนูหน่อยหนูเก่ง
เก่งมากเลย ดึงอันนี้ออกมาด้วย เก่งมากเลย
ระวังนะ ไหนอู้ทับอกอุ้ยเจ็บไหมลูก
มา มาเอาตรงนี้
เอาหนูเก่งถ่ายรูปให้หนูหน่อย้
มาตรงนี
มาถ่ายดูมาถ่ายดูแม่